ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Car Circuit ช่องทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ในประเทศไทย วันนี้เรามาเจาะลึกหนึ่งในรถ SUV ไฟฟ้าที่พูดถึงกันมากที่สุดที่มาถึงถนนของเรา นั่นก็คือ BMW iX3 หากคุณสงสัยว่ารถไฟฟ้าตัวนี้คุ้มค่ากับเงินที่หาได้ยากของคุณหรือไม่ ติดตามต่อไปเพราะเรากำลังจะเปิดเผยทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ BMW iX3 ได้สร้างกระแสไปทั่วถนนที่คึกคักของกรุงเทพมหานคร และทางหลวงที่งดงามของประเทศไทย และนั่นก็มีเหตุผลที่ดีนี่ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่พยายามจะสร้างความโดดเด่น แต่เป็นความพยายามอย่างจริงจังของ BMW ในการผสมผสานความหรูหราประสิทธิภาพและความยั่งยืนในแพ็กเกจที่น่าประทับใจ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดที่สำคัญ ให้ผมถามคุณก่อนคุณจะจ่าย 3.2 ถึง 3.8 ล้านบาทสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าที่สัญญาว่าจะปฏิวัติประสบการณ์การขับขี่ของคุณหรือไม่ ติดตามต่อไปเพราะราคานี้อาจจะสมเหตุสมผลแบบสมบูรณ์แบบในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ที่ Car Circuit เราเชื่อในการให้ภาพรวมที่สมบูรณ์แก่คุณ มาเริ่มกันที่สิ่งที่ดึงดูดสายตาคุณทันที การออกแบบภายนอกของ iX3 สร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างสไตล์ที่โดดเด่นของ BMW และความสวยงามของรถไฟฟ้ายุคใหม่ กริลใต้ kidney ที่ยังคงมีความโดดเด่นมาพร้อมกับสีน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ที่บอกว่า ฉันเป็นรถไฟฟ้า โดยไม่ต้องเป็นแฟลชเล็กน้อยล้อที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านอากาศและเส้นสายของตัวถังที่เรียบไม่ได้มีไว้เพื่อการแสดงเท่านั้น แต่ยังช่วยในการเพิ่มระยะทางที่สำคัญนั้นด้วย เรื่องของระยะทางนี่คือจุดที่น่าสนใจสำหรับคนขับรถในไทย BMW อ้างว่า iX3 สามารถเดินทางได้ถึง 460 กิโลเมตรในการชาร์จครั้งเดียวโดยใช้วัฏจักร WLTP เราทุกคนรู้ว่าสภาพจริงนั้นแตกต่างกัน โดยเฉพาะกับสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศที่หลากหลายของประเทศไทย จากการทดสอบของเราในถนนที่มีการจราจรหนาแน่นของกรุงเทพมหานคร ไปจนถึงการขับบนทางหลวงไปเชียงใหม่ คุณสามารถคาดหวังได้จริงประมาณ 380-420 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่และการใช้เครื่องปรับอากาศ ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งจำเป็นในสภาพอากาศเขตร้อนของเรา โครงสร้างพื้นฐานการชาร์จในประเทศไทยได้ปรับปรุงอย่างรวดเร็ว และ iX3 ก็พร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ด้วยความสามารถในการชาร์จเร็ว DC คุณสามารถชาร์จจาก 10 เป็น 80% ในเวลาประมาณ 34 นาที โดยใช้เครื่องชาร์จ 150 กิโลวัตต์สำหรับการชาร์จประจำวันที่บ้าน การติดตั้ง wallbox จะให้การชาร์จเต็มตลอดคืนเหมาะสำหรับคนเดินทางไทยทั่วไปที่เดินทาง 50-100 กิโลเมตรต่อวัน มาคุยกันเรื่องการขับขี่เพราะนี่คือจุดที่ iX3 โดดเด่นจริงๆ ในขณะที่คุณกดปุ่มสตาร์ทและรู้สึกถึงการส่งแรงบิดไฟฟ้าแบบทันทีนั้น คุณจะเข้าใจว่าทำไมรถไฟฟ้าถึงเป็นอนาคต iX3 ผลิตพลังงาน 286 แรงม้า และสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 6.8 วินาทีอาจจะไม่ฟังดูน่าตื่นเต้นเมื่อเปรียบเทียบกับรถสปอร์ต แต่สำหรับรถ SUV ที่หนักกว่า 2.2 ตันมันน่าประทับใจจริงๆ สิ่งที่ทำให้ประสบการณ์การขับขี่พิเศษคือความเงียบ การขับผ่านถนนที่คึกคักของกรุงเทพมหานคร หรือเลี้ยวไปตามภูเขาใกล้เขาใหญ่ ห้องโดยสารยังคงเงียบอย่างน่าทึ่ง เสียงเดียวที่คุณจะได้ยินคือระบบเสียงพรีเมียม Harman Kardon หากคุณเลือกที่จะเล่นเพลงหรือเสียงหวือหวาเบาๆของมอเตอร์ไฟฟ้าใต้การเร่งความเร็วสูง เป็นระดับความประณีตที่ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกพรีเมียม ภายในคือจุดที่ความใส่ใจในรายละเอียดของ BMW แสดงให้เห็นจริงๆ iX3 มาพร้อมกับระบบ iDrive ของ BMW เวอร์ชันล่าสุดที่มีหน้าจอสัมผัส 12.3 นิ้วที่ตอบสนองและใช้งานง่ายคลัสเตอร์เครื่องมือดิจิทัลให้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการ รวมถึงการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์และระยะทางที่เหลือ สำหรับผู้ซื้อไทยการรวม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหมายถึงการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณสำหรับการนำทางผ่านเครือข่ายถนนที่ซับซ้อนของกรุงเทพมหานคร ความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในรถ SUV หรูหราและ iX3 ไม่ทำให้ผิดหวังเบาะนั่งรองรับสำหรับการขับขี่ระยะไกล ไม่ว่าคุณจะมุ่งหน้าไปพัทยาในช่วงสุดสัปดาห์หรือเดินทางไปภูเก็ต เบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร และกระเป๋าเดินทางให้พื้นที่จัดเก็บ 510 ลิตรเหมาะสำหรับทริปช้อปปิ้งที่ตลาดจตุจักรหรือแพ็คสำหรับวันหยุดของครอบครัว แง่มุมหนึ่งที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำหรับคนขับรถไทย คือคุณภาพการประกอบและความน่าเชื่อถือ BMW มีการปรากฏตัวที่แข็งแกร่งในประเทศไทยด้วยศูนย์บริการในเมืองใหญ่ เพื่อให้มั่นใจว่าการบำรุงรักษาและการสนับสนุนสามารถหาได้อย่างง่ายดาย iX3 มาพร้อมกับการรับประกันที่ครอบคลุม และแบตเตอรี่ได้รับการคุ้มครองเป็นเวลา 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดจะมาก่อน มาพูดถึงเรื่องราคาที่ช่วงราคาที่คาดหวังไว้ที่ 3.2 ถึง 3.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและตัวเลือก iX3 ถูกวางตำแหน่งเป็นสินค้าพรีเมียม ใช่มันแพงกว่ารถ SUV เครื่องยนต์สันดาปภายในแบบดั้งเดิมในคลาสเดียวกัน แต่เมื่อคุณคิดถึงต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำกว่า ข้อกำหนดการบำรุงรักษาที่ลดลง และแรงจูงใจด้านภาษีที่เป็นไปได้สำหรับรถไฟฟ้าในประเทศไทย ต้นทุนการเป็นเจ้าของรวมจะกลายเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป การผลักดันของรัฐบาลสำหรับการยอมรับรถไฟฟ้าหมายความว่ามีประโยชน์เหนือกว่าประสบการณ์การขับขี่ เจ้าของรถ EV ในประเทศไทยสามารถใช้ประโยชน์จากค่าลงทะเบียนที่ลดลง และด้วยต้นทุนไฟฟ้าที่ต่ำกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมาก ต้นทุนการดำเนินงานประจำวันของคุณจะลดลงอย่างมาก สำหรับคนที่ขับ 20,000 กิโลเมตรต่อปีเงินประหยัดเชื้อเพลิงเพียงอย่างเดียวอาจจะถึง 60,000 ถึง 80,000 บาทต่อปีเมื่อเปรียบเทียบกับรถ SUV น้ำมันขนาดใกล้เคียงกัน เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ iX3 เป็นเลิศคุณสมบัติมาตรฐานรวมถึงการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การตรวจสอบจุดบอดและการเตือนการออกนอกเลนทั้งหมดนี้สำคัญสำหรับการนำทางในสภาพการขับขี่ที่หลากหลายของประเทศไทย แพ็กเกจความช่วยเหลือในการขับขี่เสริมเพิ่มการควบคุมความเร็วแบบปรับตัวและความช่วยเหลือในการรักษาเลนทำให้การเดินทางทางหลวงระยะไกลผ่อนคลายและปลอดภัยยิ่งขึ้น BMW iX3 เป็นตัวแทนของมากกว่าแค่รูปแบบการขนส่ง มันเป็นคำแถลงเกี่ยวกับการยอมรับอนาคตในขณะที่เพลิดเพลินกับความหรูหราและประสิทธิภาพที่ BMW มีชื่อเสียงสำหรับผู้บริโภคไทยที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพพรีเมียม จิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย iX3 เสนอแพ็กเกจที่น่าสนใจที่ยากจะเทียบได้ในตลาดรถ SUV ไฟฟ้าในปัจจุบัน ขณะที่เราจบการมองโดยรวมที่ครอบคลุมนี้ของ BMW iX3 จำไว้ว่าการเลือกรถไฟฟ้าคือมากกว่าแค่ราคาซื้อเริ่มต้น มันเกี่ยวกับการยอมรับประสบการณ์การขับขี่ที่สะอาดกว่า เงียบกว่าและประณีตกว่าในที่สุดที่Car Circuit เราเชื่อว่า iX3 ตั้งมาตรฐานใหม่สำหรับสิ่งที่รถ SUV หรูหราไฟฟ้าสามารถบรรลุได้ คุณคิดอย่างไรกับ BMW iX3 คุณจะพิจารณาเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าสำหรับการซื้อรถ SUV คันต่อไปของคุณหรือไม่ แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมสมัครสมาชิกCar Circuit สำหรับรีวิวยานยนต์เชิงลึกเพิ่มเติม และข่าวสารรถยนต์ล่าสุดจากฉากยานยนต์ที่มีชีวิตไทยคาของประเทศไทย จนกว่าจะพบกันครั้งหน้าขับรถให้ปลอดภัย